กลับมาอยู่นะคะในช่วงสุดท้ายของรายการค่ะกับ คิว แอนด์ เอ สงสัยตอบให้นั่นเอง ช่วงที่แล้วพูดถึงเรื่องของนวมไปแล้ว
พูดถึงเรื่อง นวมครับ
แต่วันนี้ค่ะ เราก็เจอคุณอากันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่
สวัสดีค่ะคุณอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอา
า
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดี
ก็เลยอยากถามเรื่องเกี่ยวกับมวยต่อเลย
อ่า ค่ะ
นะครับ อยากถามคุณอาว่าสมัยพี่เขาทรายกาแล็กซี่ที่เป็นแชมป์โลกครับตอนนั้นเนี่ยที่เขาต่อยผมได้ยินมาว่าเวลาที่เขาต่อยทุกครั้งเนี่ยนะฮะคือถนนโล่ง
ครับ
อืม
และได้ยินถึงขั้นว่าขนาดโจรจะต้องหยุดปล้นมาดูเขาทรายต่อย
สองเรื่องก่อน
ครับ
ค่ะ
เรื่องแรกบอกว่าทำไมถนนโล่ง
อืม
ถนนโล่งเพราะว่าทุกคนอยากเชียร์เขาทราย
อืม
คือกีฬาเนี่ยเวลานักกีฬาชาติเราแข่งขันเนี่ยถ้าแพ้แล้วมันหดหู่
อืม ครับ
ถ้าชนะจะฮึกเหิม
ค่ะ
มีความสุขมาก
อืม
ค่ะ
เขาทรายชกแต่ละครั้งเนี่ยไม่เคยแพ้ให้เราเห็น ดูแล้วไม่ผิดหวัง ทุกคนก็อยากดู พออยากดูก็อยู่ที่บ้าน เวลาเขาทรายชกถนนก็เลยโล่ง
อืม
นี่คือที่มาของคำนี้
ส่วนที่บอกว่าโจรยังหยุดปล้นเพื่อจะดูเขาทราย
ครับ
ค่ะ
น่าจะจำผิดกันมาคำว่าโจรยังหยุดปล้นเพื่อจะมาดูเขาทรายจริงๆแล้วหยุดปล้นเพื่อดูปาเกียว
อ๋อ
อ๋อสลับคนกัน
ฮะเพราะว่าปาเกียวก็เหมือนเขาทรายของฟิลิปปินส์
อ่าแต่เป็นยุค
ที่ที่
อ๋อ
ยุคหลังขึ้นมาหน่อย
ที่ฟิลิปปินส์ที่มะนิลาเนี่ยคดีอาชญากรรมพวกฉกชิงวิ่งราวปล้นเนี่ยมันเยอะ
ค่ะ
อืมอืมอืม
คนก็เลยบอกว่าเวลาแมนนี่ปาเกียวชกเนี่ยโจรก็หยุดปล้นเพื่อจะเชียร์ปาเกียว
อ๋อ
คือเป็นขวัญใจของของชาวโจร
อ๋อ
ฮะ
<laughs> เป็นขวัญใจชาวโจร
ไม่เหมือนมันเป็นกิจกรรมที่อาจจะเกิดขึ้นเยอะหน่อยอะไรเงี้ยก็เลยแบบอ่ะหยุดก่อนไปดูมวย
หยุดปล้น อ่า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 
แล้วมาพูดถึงเขาทรายว่าชกแล้วไม่ไม่เคยผิดหวังเลย
ครับ
ค่ะ
ป้องกันแชมป์โลก สิบเก้า ครั้ง ชนะทั้ง สิบเก้า ครั้ง
โอ
แล้วเป็นน็อก้เอาท์ สิบหก ครั้ง
นกสิบหกอ่ะ
ผมอยากเกิดในช่วงนี้มากๆเลยครับ
อ๋อ เกิดไม่ทันใช่ใช่ใช่
เกิดไม่ทันครับผมผมผมเกิดปีสามสามครับหนึ่งเก้าเก้าศูนย์
โอ้เขาทรายเป็นแชมป์โลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่
ค่ะ
แล้วก็ป้องกันแชมป์โลกมาถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ก็หลังจากที่การเกิดมาได้ปีเดียวก็ยังไม่ไม่รู้ความ
ปีเดียว แหม น่าจะแขวนช้ากว่านี้อีกนิดนึงได้ดูแน่นอน
<laughs>
หมัดซ้ายทะลวงไส้ใช่ไหมฮะ
เออซ้ายทะลวงไส้คือยังไงคะคุณอา
ใช่ ซ้ายทะลวงไส้ก็คือเป็นมวยถนัดซ้าย
ครับ
และต่อยลำตัวเก่งมาก ในโลกนี้ฝรั่งเขาจัดอันดับนะฮะ นักมวยที่ต่อยลำตัวเก่งมาก
ค่ะ
เขาเปรียบเทียบว่าต่อยลำตัวให้หัวใจกระดอนออกมาทางปากได้
โอ้โห
โอ้โห คือแบบนึกถึงความรุนแรงของมันน่ะ
ใช่
ไม่ใช่คนแล้วต้องเป็นนักฆ่าแล้วอย่างนี้
มี มีอยู่สามคน
ครับ
ค่ะ
หนึ่งในนั้นคือเขาทรายแกเล็กซี่
อื้อหือ
โอ
ส่วนอีกสอ้งคนนั้นเป็นอเมริกัน คนแรกรุ่นเฮฟวีเวทชื่อเจอร์รี่คูนี่
ตัดลำตัว
นักนักมวยอเมริกันเชื้อสายไอริช อีกคนหนึ่ง คนที่สองคือเรบูมบูมแมนซีนี่นี่เป็นเชื้อสายอิตาเลียน
ครับ
ค่ะ
แชมป์โลกรุ่นไลท์เวท
ครับ
บูมบูมก็คือการต่อยที่หนักหน่วงมาก บูมบูม
แบบบูบ
บุ้ม
ฉายาอ่า
บูบอย่างนี้ใช่
บุ้ม
ฉายา
ไหมคะ
แล้วคนที่สามก็คือเขาทรายแกเล็กซี่ของเรา
แล้วเขาต่อย
นี่แหละครับความภาคภูมิใจของคนไทย
อุ้ยดีใจจังเลยอ่ะใช
นะครับ
่
ติดหนึ่งในสาม
ฮะเราไม่ใช่เรายกย่องเป็นฝรั่งยกย่อง
ครับ ฝรั่งยกย่องด้วย
อือหือ
ยอดแล้วก็คือตลอดการชกของเขาทรายกาแล็กซี่นี่คือไม่เคยแพ้ใคร
สิบเก้า ครั้ง
ครับ
ชนะทั้ง สิบเก้า ครั้ง ป้องกันแชมป์โลกได้ทั้งหมด แล้ว สิบหก ครั้งเป็นน็อกเอาท์
อือหือ
โอ้โห
จนกระทั่งแขวนนวม
ฮะ
เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้วครับ
ว่าทำไมถนนถึงโล่งค่ะ
ครับผม
เขาทรายยังอยู่ในหัวใจของคน ยังคิดว่าเขาทรายเพิ่งแขวนนวมไปแท้จริงแล้ววันนี้อายุ หกสิบสอง ปีแล้วนะ
โอ
โอ้้อันเนี้ยคืออีกหนึ่งความภูมิใจค่ะของคนไทยจริงๆนะคะ
ครับ
ที่ชื่อว่าเขาทรายกาแล็กซี่เนี่ยแหละแล้วก็เชื่อว่าหลังจากนี้ไม่ว่าจะอีกกี่ปี ชื่อนี้อยู่ในใจของใครหลายคน
อยู่ในใจคนไทยครับผม
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะกับรายการสปอร์ตปัง
ปอด ปัง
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 <laughs> ได้ค่ะ
แล้วเจอกันใหม่นะครับ
ได้อยู่ ค่ะ ทุกวันเสาร์แปดโมงตรงค่ะ วันนี้เราสามคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ